ทำตารางไปไหนบ้างที่อยากไปอ่ะ
ทำตารางแม่ให้แม่ดูเลยครับว่าเออตามใจแม่ว่าแม่อยากไปเที่ยวที่ไหนเราก็แบบเออแม่เต็มที่เลยอยากไปไหนก็ไปอะไรเงี้ยครับ
อ่า อ่า
แน่นอนเราก็ช็อปให้แม่ใช่ไหมคะ
อะไรครับ
ช้อปปิ้งให้แม่
ทริปนี้ไม่ค่อยได้ช้อปปิ้งครับไปแบบว่าไปเที่ยวอย่างเดียวครับไปทำกิจกรรมไปแบบทะเลทรายไปเสพบรรยากาศที่ที่ที่ดูไบ
อืม อ่ะ อ่ะจริงๆเรามีตั้งงบให้แม่ไหมว่าต้องเท่าไหร่ที่แม่ตามเพราะว่าแต่ละที่มัน
มันก็มี
มันคือดูไบ
อ่าใช่ใช่ดูไบแพงมากครับ
เออ
อ่าก็ไม่ต่างครับก็ตามเอ้ยตามสบายตามใจแม่เลยครับ
อ่าอ่า
ใช่
ทำไมครั้งนี้ไปเลือกไปแค่สองคนหมายถึงแม่
ไปแค่ไปใช่ไปแค่สองคนตอนแรกจะไปกับน้องกับพ่อแล้วแต่ว่าน้องติดสอบก็เลยไม่ได้ไป
อ่า เออแต่ขนาดไปแล้วก็ยังมีช็อต feel แม่ตลอดทุกไลฟ์สด
ใช่ก็สนุกดีครับเป็นความบันเทิงในชีวิต
เป็นไงบ้างพอได้ไปอยู่กับแม่สองคนมัน มันเป็นยังไงบ้างเพราะว่าจากกรุงเทพอยู่เป็นครอบครัวใหญ่พอนี้ต้องอยู่สองคนแล้วมัน
ก็ เหมือนว่าตอนนี้เขาจะอินมนุษย์ต่างดาวนะใช่มนุษย์ต่างดาว
ทำไมทำไม
ผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมเขาไปอินมนุษย์ต่างดาวมาตอนไหนอะไรเงี้ยเออใช่เขาจะอินเป็นพิเศษตอนนี้นะ
อ่าอ่า อ่าแล้วเราแล้วเรา
เขาก็จะพูดประจำแบบทั้งทริปนี้ก็จะพูดเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวอย่างเดียวเลยครับใช่ซึ่งก็เขาไม่ผิดนะ
อ่า อ่า
ก็คือมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลของเขานะเขาก็ไม่ผิดเออใช่
อ่า อ่าอ่า แต่ลอง test ซิว่าแม่พูดเรื่องอะไรหมายถึงว่าแม่เล่าให้ฟังอ่ะ
คือแม่คือจะไปขับรถกลางทะเลทรายแล้วทีนี้มันก็เป็นรถโฟร์วีลอะไรเงี้ยผมอยากเปิดเพลงของผมอะฟังเอง
อ่า
แล้วแม่บอกว่าอย่าเปิดนะเดี๋ยวมนุษย์ต่างดาวอะจะมาหาหมายถึงว่าเขาอะไม่ชอบให้เปิดเขาไม่ชอบให้คลื่นสัญญาณอะ
อ่ะ อ๋อ
มันจะไปรบกวนเขาเพราะว่าเขาจะมาจอด
อ่าอ่า
ยู เอฟ โอ ที่นี่เขาบอกอย่างนี้เขาพูดอย่างนี้เลย
อ่า อ่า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 
แล้วผมก็บอกว่าแม่ไม่มีหรอกกลางทะเลทรายเดี๋ยวมาเขาก็มาตอนกลางคืนอะไรเงี้ยบอกว่าอย่าเปิดเขาแบบว่าโมโหเลยบอกว่าอย่าเปิดอย่าเปิดอะไรเงี้ยผมก็บอก
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
คอยดูจะเปิดให้ดู แล้วผมก็เชื่อมบลูทูธตอนแรกมันไม่ติด
เออ เออ
เขาก็บอกว่าเห็นไหมล่ะบอกแล้วมนุษย์ต่างดาวเขาไม่ให้เปิด แล้วผมก็ไม่ยอมแพ้ ผมก็หยุดรถเลย
เออ
ผมหยุดรถเลย แล้วผมก็เปิดให้มันติด เออบลูทูธติดแล้วมันก็ติด
เออ
แล้วผมก็เปิดเพลงดังๆเลย
เออ
แล้วผมก็ถามว่าไหนมนุษย์ต่างดาว
เออ
แล้วแม่ตอบว่า
มันยังไม่มาแม่บอกอะไรเงี้ย เออมันก็เงียบไปอะไรเงี้ย
ก็คือคลิปนี้เราชนะแม่ไปหลายแมตช์
เออ
ชนะหนึ่งดอก
อ่
เอ
ใช่ครับ
าแต่ว่าใดๆเขาก็บอกว่าเป็นคู่แม่ลูกที่แบบว่าน่ารัก
อ เพราะเรามีการแต่งตัวให้แม่ด้วย
ใช่ครับผมก็ <laughs> โพกผ้าให้มันเหมาะกับ
นั่นแม่เราใช่ไหมที่เราโพกหัวให้แม่เราอะ
ใช่ให้ให้มันเหมาะกับอ่าเขาเรียกอะไรสถานการณ์ให้เหมาะกับบรรยากาศใช่ครับเข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตาม
สถานที่ อ่า แล้วแม่ก็ไม่ได้แต่งให้เราดิเราให้คนอื่นแต่งให้นี่
อะไรครับ
แม่ไม่ได้แต่งให้เรานี่ใช่ไหมมีคนอื่นมาแต่งให้เรา
ใช่ครับแม่อยากให้ไปใส่ชุดอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะชุดของเขาอ่ะ
ที่โพกหัวเนี่ยนะ
ใช่พวกหัวแล้วก็แบบชุดสีขาวอะไรเงี้ยเออก็ตามใจเขาหน่อยตอนแรกไม่อยากใส่เขิน
เออ เออแล้วทริปนี้หลายคนบอกว่าโฟร์ทก็เสิร์ฟแค่โฟร์ทลงอ่างทุกคนก็วีดไว้
ใช่ครับ เสิร์ฟ อ๋อ
เออ
พอดีมันแบบมัน เสื้อผ้ามันเอาไปน้อยอะไรเงี้ย
หรออากาศมันร้อนใช่ไหมอากาศมันร้อน
ไม่คือแบบเตรียมเสื้อผ้าไปไม่ครบไงก็เลยแบบต้องถอดเสื้อนิดนึง
อ๋อแต่ว่าใดๆหลายคนบอกว่างานดีค่ะ
ใช่
เออเออ
อะไรครับ ขอบคุณครับการดีครับจักรแลขาวด้วยจ้างได้
ดังเออ เขินมาเขินไม่แม่ปุ๋ยเป็นคนถ่ายป่ะหรือตั้งกล้องเอง
แม่เป็นคนถ่ายหมดเลยครับรูปทั้งหมด
อ่ะแล้วเป็นไงแม่ต้องหามุมไหมว่ามุมลูกไหนแบบว่า
ก็แม่คือเรียกว่าแม่ถ่ายรูปดีขึ้นนะเออใช่
ทำไมจากเมื่อก่อนยังไง skill คุณแม่
เมื่ อเมื่อก่อนก็อาจจะตัวสั้นบ้างอะไรเงี้ยตัวแบบเหลือสามเซนบ้างเพราะว่าแม่ถ่ายชอบถ่ายมุมอย่างเงี้ยเออบอกแม่กดอย่างงี้เออช้อนมันจะได้ดูขายาวมันจะได้สูงอะไรเงี้ย
อ่า อ่า อ่าอ่าแล้วพอตอนนี้เป็นยังไงบ้างพอถ่ายแล้ว
เออดีดีดีก็อยากให้แม่ถ่ายเรื่อยๆเลย
เออหลายคนบอกว่าเฟิร์สตั้งแต่ปลายปีที่แล้วจนตอนนี้เฟิร์สเสิร์ฟไม่หยุดเลย
เสิร์ฟแล้วครับ
เสิร์ฟเสิร์ฟไม่หยุดเลยคือลืมเอาเสื้อมาตลอด
ความ ร้อนแรงเรือนร่าง เซ็กซี่
อ๋อ ก็เป็นแบบเป็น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 มันเป็นโอกาสแหละเออถ้าถ้าสมมติว่าไปเมืองที่มันแบบว่าต้องทำกิจกรรมที่มันต้องถอดเสื้ออะไรก็เป็นปกติอะรู้สึกว่าร่างกาย
อืม อ่า อ่า เขินมาเวลาเวลาลงแล้วคนมาไฟลุกเราตลอดเวลา
ก็เขินนะแต่ว่ามันก็เป็นปกติของร่างกายเราอะไรเงี้ยเออใช่
เออหลังจากนี้ไปใน summer แล้วเข้าเมษาเราจะ มีมีมั้ยมีในแฟ้มภาพมั้ยหรือว่ายังไงกดดันแล้วนะ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วจะไม่โชว์แล้วเขิน
ถ้า อะไรนะ
จะไม่โชว์แล้วเขิน
ทำไมอ่ะ
ก็ชอบแซวกัน
อื
เออที่จริงวันนี้เขาให้ใส่เสื้ออันนี้แบบแขนยาวผมก็บอกว่าผมเขิน
ม <laughs> ยังเขินอยู่อีกเหรอ
ใช่
เอออ่ะสุดท้ายแล้วฝากคอนเสิร์ต แอล โอ แอล
ครับก็ฝากคอนเสิร์ต แอล โอ แอล ด้วยนะครับที่จะจัดขึ้นอ่า
อืม
ภายในเร็วๆนี้นะครับผมก็
พฤษภา
เออพฤษภานะครับสิบเจ็ด สิบแปดมั้งน่าจะประมาณสิบเจ็ด
อืม
สิบแปดครับก็ฝากด้วยครับก็จะมีโชว์ที่ทำกับคู่ครับแล้วก็เจมีไนน์ครับแล้วก็ทำกับอ่าเพื่อนๆอีกอะไรเงี้ยก็น่าสนุกมากเราติดตามนะครับผม
อ่า อ่า อืมรู้สึกไงบ้างเพลงที่เราเลือกเราไม่ทันปอนภูวิน
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
บอกได้ไหมมันคือเพลงอะไรที่เราอยากได้ที่รู้สึกว่าร้องแล้วมันจะ
บอกไม่ได้ดิเดี๋ยวเขาไป spoil โชว์เขาผมบอกได้อยู่แล้วแหละแต่ว่าเดี๋ยวเขาจะโกรธผมไง
<laughs> อ่ะทำไมทำไมโฟร์ทโฟร์ทกับเจมีไนน์ถึงเลือกเพลงนี้
ผมก็เจมีไนน์เลือกเพลงไหนครับ
เลือกเพลงที่อยากร้องเพลงนี้แต่อยู่ดีปอนกับภูวินเขา
อ๋อมันเป็นเพลงฮิตพอดีครับในช่วงช่วงนี้นี้อะไรเงี้ยเป็นเพลงรัก
เออบอกว่าเป็นเพลงรักด้วย
ใช่ใช่เป็นเพลงรักหวานๆซึ้งๆอะไรเงี้ยครับ
เออ
มันไม่ใช่เพลงรักนะ หมายถึงว่าเป็นเพลงที่มีความเออมีความรัก
<laughs> เอออยู่ได้ เออ
เดี๋ยวโดนภูบอลภูมิด่าอีก กลัว
<laughs> อ่ะแล้วแล้ว
แล้วด่าโดยน่ากลัวด้วยเออก็ตัวนี้เออโอ้โหตัวดูกล้ามซิกแพคเขาดิเขามาทำอะไรผมผมกลัว
จริงเหรอ เราก็สู้เขาได้กลัวไหมเขาว่า
สู้ได้ที่ไหนแล้วสองรุมหนึ่งอะไม่
อ้าวแล้วเจมีไนน์ไม่ช่วยเราเลยเหรอ
โหดูมันช่วยอะไรได้บ้าง
ไม่พอบอกไม่ได้เพลงพอไม่ได้เพลงนั้นมามีเพลงไหนที่ทดแทนที่รู้สึกว่าแฟนคลับดูแล้วแบบว่าจะอินไปกับ moment ที่เราสร้างมา
นี่ไงเพลงใหม่ผมที่กำลังจะปล่อยนี่เป็นเพลงรักเหมือนกัน
อ้าวเหรอเพลง
หวานๆซึ้งๆเหมือนกันใช่
อ่าเป็นเป็นเพลงช้าหรือคราวนี้มาเพลงช้า
เพลงช้าเพลงช้าครับเพลงช้า
อ่าแล้วได้ฟังเมื่อไหร่
เดี๋ยวได้ฟังแล้ว เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะปล่อยโปสเตอร์
อ่ะอ่า
ใช่ แต่ว่ายังไม่ได้ฟังหรอกหมายถึงว่าได้ฟังอีกประมาณสามสี่ห้าวันครับ
อ่ามันเป็นมันเป็นอะ spoil นิดนึงมันเป็นประเภทไหนที่รู้สึกว่ารักมากแค่ไหน
เหมือนว่าเพลงชื่อซึมซับใช่ไหมครับ ก็จะเป็นแบบ ผมจะบอกรักทุกๆคนจนจนมันซึมซับเข้าไปในหัวใจของทุกคน เออประมาณนี้
อืมเป็นไงบ้างได้กลับมาร้องเพลงช้าเพราะว่าที่ผ่านมาโฟร์จะเป็น
เนื้อหา
medium กับค่อนข้างเร็ว
ก็ก็ดีครับดีได้เป็นเพลงแบบ อยากเป็นเพลงแทนคำขอบคุณให้ให้แฟนคลับ ก็อยากให้ทุกคนมา ฟังคำขอบคุณของผมผ่านเพลงนี้
อืมอ่าอาคา insert ค่ะ